แก ใครเขาจะไปคิดว่าฝรั่งมังค่านางจะมูเตลูกันหนักมาก โดยเฉพาะช่วงปีใหม่จ้า Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนกลับมาพบกับปันอีกแล้วนะคะในแม่บ้านภาคพื้นยุโรป <laughs> การเฉลิมฉลองปีใหม่ของคนสเปนนะคะ จะต้องมี prop นิดนึงค่ะ นั่นก็คือตาดา องุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นองุ่นจำนวน 12 ลูกด้วยนะคะ เพราะว่าองุ่นแต่ละลูกนั้นจะเป็นตัวแทนของเดือนแต่ละเดือนในปีต่อไปค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในสภาพห้องครัวที่ดูรกนิดหนึ่ง ก็ได้มาแล้วสิ่งที่เราตามหานั่นก็คือองุ่นนั่นเองจ้าเพราะบ้านเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรดีนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือแบบที่เขากินปกติ แล้วก็อันนี้ก็คืออันที่นางอยากกิน เพราะว่ามันเป็นแบบไร้เมล็ดนะคะ ก็เลยนางลังเลถาม ฉันก็เลยบอกให้นางซื้อมาทั้งสองอันนั่นแหละองุ่นที่เขาจะนิยมรับประทานกันในช่วงข้ามผ่านปีนั้น เขาจะเรียกว่าองุ่นแห่งความโชคดี เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทานองุ่นนะคะ ครบทั้ง 12 ลูกในเวลาที่กำหนด เราก็จะเป็นคนที่โชคดีตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ การฉลองด้วยการรับประทานองุ่นนะคะ เขาจะทำช่วงเวลาที่ข้ามผ่านปีตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมสู่วันที่ 1 มกราคมค่ะ โดยเขาจะใช้สัญญาณนะคะ หรือว่าสัญญาณระฆังนะคะเคาะ 12 ครั้งนะคะ เป็นสัญญาณในการรับประทานองุ่นค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้แน่นอนจะเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน แล้วก็ต่อให้จะเป็นเด็กเล็กนะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะต้องตั้งหน้าตั้งตารอช่วงเวลาเที่ยงคืนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ไปรู้สึกว่าแปลกใจนะทำไมให้เด็กที่อยู่ให้เด็กน้อยอยู่ฉลองกันดึกจังเลยนะแต่ละคนนะคะเขาก็จะมีทริคในการทานองุ่นแตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็จะปอกเปลือกองุ่นก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเป็นองุ่นพันธุ์ที่มีเมล็ดเนี่ยเขาก็จะแอบเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ เพราะว่าของที่เขาใช้ปกติเนี่ยมันไม่ใช่องุ่นลูกเล็กๆเนอะเพราะว่ามันเป็นงานเฉลิมฉลองก็ต้องเป็นองุ่นลูกสวยๆหน่อย แล้วก็ปกติเขาจะใช้เป็นลูกสีเขียวกันนะคะ ก็จะมีเมล็ดด้วย แล้วก็ที่ซูเปอร์จะมีขายทุกที่เลยบางที่เนี่ยเขาจะมีเป็นแพ็คพิเศษสำหรับองุ่นปีใหม่โดยเฉพาะก็คือเขาจะเป็นแพ็คกล่องไม่จะเป็นกล่องหรือว่าเป็นถุงเล็กๆนะคะสำหรับ 12 ลูกโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณสามารถซื้อแล้วก็เอาไปทานที่พลาซ่าหรือว่าเดินทางไปฉลองที่อื่นต่อได้เลยนะคะ การที่นางทานองุ่นเนี่ยเขาจะทำกันที่ไหนกันบ้าง หลักๆเลยก็คือถ้าเรา รวมตัวกันเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะทานหลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นมื้อสุดท้ายของปีก็คือรอนะคะ เพื่อที่จะได้ทานองุ่นแห่งความโชคดี 12 ลูกนี้พร้อมๆกันนะคะ หรือคุณสามารถที่จะได้ไปรวมตัวกันในสถานการณ์ปกติเนอะเขาก็จะไปรวมตัวกันนะคะ ในตาม square ในตามพลาซ่าต่างๆนะคะ ของเมืองของแต่ละเขตของละแคว้นนะคะ ในปีที่ผ่านๆมาที่ปันได้เคยมาเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่นะคะ ที่สเปนปันก็จะโดนดึงตัว ไปร่วมทานข้าวฉลองกับครอบครัวของคุณพ่อบ้านค่ะ ปีนี้จะมีความแตกต่างจากเดิมนิดนึงก็คือว่าปันไม่ได้ไปร่วมกินข้าวกับเขา เพราะว่ามีคนในครอบครัวนะคะติดโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยฉลองกันโดย วิดีโอคอลแล้วก็ทานองุ่นไปพร้อมๆกันแทนนะคะ โชคดีก็คือน่าจะเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ซึ่งไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ ทุกคนก็สบายดีเพียงแต่ว่าตรวจพบเจอเท่านั้นเอง เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ <laughs> แล้วก็คุณพ่อบ้านเราก็เลยแยกกันฉลองนะคะ แล้วก็ค่อยมาวิดีโอกันช่วงข้ามปีนั่นเอง การเคาน์ดาวน์ของเขานะคะ มันจะมีระฆัง 4 ครั้งก่อนนะคะ เป็นการเตือนนะคะ ให้เราเตรียมตัวที่จะรับประทานองุ่นค่ะ ส่วนการทานองุ่นนั้นจะต้องทานให้ตรงกับระฆัง 12 ครั้งนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือห้ามทานก่อนระฆังจ้า ไม่งั้นเขาถือว่าดวงจะไม่ดีนะคะ นาฬิกาหลักที่เขาใช้นะคะ จะเป็นนาฬิกาเดียวกันนะคะ ทั่วทั้งประเทศ และนาฬิกานั้นก็คือจะเป็นนาฬิกาจาก ไปรษณีย์หลักนะคะ ในมาดริดนะคะ อยู่ตรงพลาซ่า Puerta del Sol นะคะ แล้วการเคาะระฆังหรือว่าการเปลี่ยนถ่ายเวลาเนี้ยก็จะถูกถ่ายทอดสดนะคะ ไปในทีวีทุกๆช่องเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่สามารถไปอยู่ในสถานที่จริงได้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเปิดทีวีนะคะ แล้วก็ใช้สัญญาณจากทีวีเนี่ยแหละ เป็นสัญญาณในการรับประทานองุ่นให้พร้อมกันทั้งประเทศค่ะ ถ้าสังเกตก็คือทุกครั้งที่เขาถ่ายทอดสดเนี่ย คือ you จะเป็นพิธีกร you จะเป็นอะไรเนี่ย คุณจะเห็นว่าจะมีถ้วยองุ่นแล้วก็แชมเปญเตรียมไว้นะคะสำหรับแม้แต่คนที่จะต้องออกรายการสดเนี่ยเขาก็จะต้องมีทุกคนเพราะว่าเขาเชื่อกันมากจริงๆนะคะ แล้วการกินองุ่นแห่งความโชคดีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วก็บอกเลยว่า เสี่ยงตายมาก เพราะว่า องุ่นอาจติดคอได้
Can we have the clock, please?
Yeah.
All right. Ready, set, go.
Go.
Move to boom. Boom. Boom.
นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะที่การคุณจะต้องกินองุ่นให้ทันทุกระฆังแล้ว ห่างกันแต่ละติ้งแต่ละติ้งเนี่ย ไม่ถึง2 วิจ้า ยัดองุ่นยังไงให้ทันจ้าที่ผ่านมาฉันก็ ปากบวมไม่เคยกินทันสักรอบเลยค่ะแต่ก็ต้องยัดลงต้องยัดให้ได้อย่างน้อยให้มันเข้าปากไว้ก่อนให้ครบ12 ลูกยังไงฉันก็จะต้องโชคดีนะคะฉันจะไม่ยอมเป็นคนเดียวที่ไม่โชคดีในสเปน <laughs> ฉันจะต้องทำให้ได้นะคะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
Trabajando. Después de este aviso, los cuartos.
Muy bien.
Primer cuarto.
Segundo cuarto.
Tercer cuarto.
Y cuarto cuarto.
Campanadas.
Now, starting.
¡Feliz 2022!
ก็เป็นอะไรที่เป็นสีสันสนุกสนานนะคะ ถ้าคุณได้มาที่สเปน หรือว่าสำหรับปีหน้าอยากจะลองฉลองแบบคนสเปนนะคะมูเตลูสแปนิชสไตล์ก็ลองทานองุ่นดูก็ได้นะคะ ที่เมืองไทยอาจจะสวดมนต์ข้ามปีได้บุญนะคะ แต่ที่นี่จะต้องทานองุ่นให้ติดคอข้ามปีถึงจะได้ความเฮงก็แปลกดีก็เป็นของที่แปลกของที่นี่นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยังไงขอให้ทุกคน Happy New Year นะคะ ขอให้เฮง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 